สวัสดีครับโจ๊กเมาหมัดคัดมวยไทยรายงานตัวครับวันนี้มาพบกันในศึกมวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความมัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม เปิดหัวศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับณเวลาบ่ายสองครึ่งโดยประมาณ ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า วันนี้โจ๊กวิเคราะห์ให้ สี่ คู่เต็มๆครับก็กราบสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยมีความสุขกันทั่วหน้าอายุมั่นขวัญยืนรวยๆเฮงๆหมันๆกันตลอดทั้งปีไปเลยครับมาดูคู่แรกเปิดหัวของรายการครับคู่นี้เป็นฟิลพดุงชัยมวยไทยปะทะกับศิลาลาสจเล็กเมืองนนท์เวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับคู่นี้มวยฝีมือวัดกับฝีมือ เจ้าฟิลจากสุโขทัยอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลซ้อมค่ายพดุงชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพิษณุโลกครับชกมวยมา สี่สิบ ครั้งเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องตั้งรับอาวุธหลากหลายเชิงชกนี่สวยงามเลยห้าฟอร์มหลังนี่เด็กชนะติดต่อกันมาสี่ไฟติดครับเพิ่งมาพลาดแพ้สะดุดแพ้ไฟล่าสุดแค่ไฟเดียวเป็นมวยที่ฟอร์มสดครับเจ้าฟิลส่วนทางด้านของศิราราชครับเด็กศรีสะเกษสิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลนะครับซึ่งหนักกว่าคู่ชกประมาณกิโลหนึ่งซ้อมบริค่ายสจเล็กเมืองนนท์ชกมวยมา สามสิบ ครั้งเป็นมวยซ้ายอาวุธแรงมาศอกซ้ายคมครับเป็นมวยที่มีนาทีทองดีลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตั้งแต่ต้นๆเลยครับสามฟอร์มหลังเนี่ยแพ้หนึ่งชนะได้สองครั้งคู่นี้โจ๊กก็ยังชอบไปที่เจ้าฟิลพดุงชัยมวยไทยครับส่วนตัวผมมองว่าเจ้าฟิลไม่แพ้มวยทรงศิลาราชเจ้าฟิลเนี่ยชอบแพ้มวยเข่าในแข็งแรงนะถ้าเป็นฝีมือมาวัดกับฝีมือผมเชื่อว่าฟิลจะทำได้ดีกว่ากระดูกมวยก็ดีกว่าสมองมวยก็ดีกว่าดูว่าฟิลเป็นตัวน่าชนะครับแล้วคู่ที่สองครับคู่นี้เป็นคีเลียนพุ่มพันม่วงปะทะกับอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์คู่นี้สดวัดสดเข่าวัดกับเข่าเลยคีเลียนจากนครศรีธรรมราช สิบแปด ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลซ้อมบริค่ายเพชรสี่หมื่นครับชกมา หกเจ็ดสิบ ครั้งนะก็เป็นมวยเข่าเหนียวแข็งแรงเดินจับปั้มตีขวางหน้าเสียบครับใจสู้มากสี่ฟอร์มหลังของเด็กครับชนะมาสามไฟต์รวดเลยครับเพิ่งมาแพ้ไฟต์ล่าสุดแค่ไฟต์เดียวถือว่าเป็นจอมพลิกล็อกอีกคนหนึ่งเลยครับคีเลียนส่วนทางด้านของอนันตชัยจากยะลา ยี่สิบ ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลซ้อมค่ายล้านนาวอเตอร์ไซด์หน้าเสือแข็งมากตัวเงินดีมากและเป็นดีกรีแชมป์อันดับที่สองของมวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดด้วยครับเด็กชนะมาสามไฟต์รวดเช่นกันเพิ่งมาสะดุดแพ้น็อกไฟต์ล่าสุดไฟต์เดียวนะครับอนันตชัยคู่นี้โจ๊กก็ยังชอบไปที่เจ้าอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์ครับมองว่าได้เปรียบเจ้าคีเลียนทุกอย่างเลยรุ่นพี่ สองสาม ปีกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะรูปร่างช่วงชกสูงลอยกว่าเวทปะทะก็ได้เปรียบอีกแถมหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมก็ดีกว่ารวมถึงฝีมือมวยอาวุธมวยที่หลากหลายมีนอกมีในพูดง่ายๆเลยครับว่าอนันตชัยเนี่ยเก๋ากว่าเจ้าคีเลียนเยอะเลยขอแค่ไม่ยุบไม่หมดไปไปดูว่าอนันตชัยเข้าป้ายเอาชนะได้ง่ายดายกว่าครับและคู่รองครับคู่ที่สามของรายการคู่นี้เวนนอมลักกี้บันเทิงปะทะกับมวยมาแทนอย่างขุนพลเอ๋อสอสมหมายพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่นี้มวยต่างศึกต่างสายครับสายเกตเพชรปะทะกับสายพลังใหม่คู่นี้มวยซ้ายวัดกับมวยขวาด้วยเจ้าเวนอมจากสงขลา ยี่สิบเอ็ด ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนซ้อมเกียรติเพชรครับซ้อมมวยคนจัดต้องบอกว่าดวงค่ายนี่กำลังมาแรงครับยังแพ้ใครไม่เป็นเลยชนะรวดยาวเลยครับเวนอมเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือจัดมาศอกซ้ายคมครับแล้วลูกเตะก้านคอนี่อันตรายเลยสามฟอร์มหลังครับแพ้เพียงหนึ่งชนะได้ถึงสอง อง ส่วนด้านของขุนพลเอิร์ธจากโคราช ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนครับซ้อมอยู่หอยหวานโภชนาชกมวยมาเป็นร้อยครั้งและเก๋ากระดูกดีเลยครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมหมัดศอกเสริมดีไปไปมีฮึดมีเร่งสามฟอร์มหลังชนะหนึ่งแพ้สองครับถ้าดูตามเชิงไปแล้วนะคู่นี้โจ๊กก็ยังชอบไปที่เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงครับชอบมวยคนจัดสวนมวยคนจัดเขาไม่ลงจริงๆครับมาแรงมาแรงมากๆเข้าใจเขาว่าขุนพลเอิร์ธนี่ตัวใหญ่กว่ากระดูกดีกว่าแต่ว่ามาแทนแล้วฟอร์มหลังนี่ชกไว้ไม่ดีร่างกายก็ไม่ค่อยจะดีด้วยเวนอมเป็นมวยตัวยืนในรายการเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นแถมเป็นมวยคนจัดโอกาสที่เวนอมจะชนะมีอยู่สูงกว่าครับซ้ายทางเดียวครับเวนอมและคู่เอกนำรายการของเราครับเป็นแจ็คราชานนท์ปะทะกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับคู่นี้มวยหมัดวัดกับมวยเข่าเก๋าปะทะกับสดเลยทีเดียวแจ็คราชานนท์จากบุรีรัมย์จอมเก๋าในวัยสามสิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนครับซ้อมบริค่ายราชานนท์ครับมีทีมงานชุดพี่โอ๊ตวัชระชัยค้ำหน้าเสือให้แข็งโป๊กเลยทีเดียวครับแจ็คเป็นมวยซ้ายประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักแรงขยันออกอาวุธใจถึงมากสามฟอร์มหลังเสมอหนึ่งชนะได้สองครั้งเลยครับฟอร์มดีนะแจ็คนะส่วนทางด้านของด่วนหนึ่งในวัยยี่สิบสองปีครับสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนเลยซ้อมบริค่ายหนึ่งชัยวัฒน์ครับหน้าเสือก็แข็งเช่นกันครับเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าสูงยาวใหญ่ครับเดินเสียบเดินแทงปอดใหญ่ปลาแรงหัวจิตหัวใจดีมีฮึดมีเร่งตลอดเลยสามฟอร์มหลังครับแพ้สองชนะได้หนึ่งครับต้องบอกว่าคู่นี้อาวุธหนักแรงเก๋ากระดูกดีกว่าต้นๆได้ลุ้นก่อนอยู่ที่แจ็คครับส่วนด้านหนุ่มสดสภาพร่างกายดีกว่าสูงยาวใหญ่เข่าในปลายๆอยู่ที่เจ้าด่วนหนึ่งและส่วนตัวครับคู่นี้โจ๊กยังชอบไปที่เจ้าด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับใหญ่ยาวกว่าเยอะเลยครับสูงยาวกว่าเกือบเกือบสิบเซนแถมชกเวทใหญ่กว่าได้เปรียบเรื่องแรงปะทะและหลังๆมานี่ด่วนหนึ่งร่างกายดีมากเลยครับและหัวใจนี่ดีขึ้นไฟล่าสุดนี่ต่อยหมัดฟันศอกชนะน็อกเพชรบุญชอบได้เลยทีเดียวครับถือว่าไม่ธรรมดาขอแค่ว่าต้นๆทนลูกเตะขากับลูกต่อยหมัดของแจ็คให้ได้พอครับยิ่งเบียดเสียดสีกันไปแล้วปลายๆนี่ผมมองว่าด่วนหนึ่งโซโล่เข่าในตัวเดียวเลยครับเอาชนะพลิกไปปลายได้ครับชอบของใหญ่ชอบของสดชอบเจ้าด่วนหนึ่งครับสรุปคัดมวยไทยศึกมวยไทยเจ็ดสีเปิดหัวศักราชใหม่ปีหกเก้าในวันอาทิตย์นี้ครับคู่แรกชอบไปที่ฟิลพดุงชัยมวยไทยคู่สองชอบอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์คู่รองชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงและคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่ด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับถ้าฟังแล้วชอบเหมือนโจ๊กจัดตามมาได้ครับถ้าฟังแล้วขัดใจสวนทางกันไปได้เลยครับไม่มีใครรู้ตัวชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับมองให้เหมือนกรรมการนะส่วนใครนะครับที่ต้องการรับทัศนะแนวทางมวยเพิ่มเติมหรือว่าอยากฟังมวยหูฟรีๆภาคสดให้ฟังจากสนามทุกวันทุกรายการเลยครับพอมีที่ติดไปนวมดีๆครบเครื่องเรื่องมวยไปที่บ้านเขียวเลยครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง ต้องมีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับฝากกดติดตามช่องใหม่ให้กับโจ๊กด้วยนะครับ